ท่านผู้ฟังครับ อิหร่านกลายเป็นประเทศล่าสุดในกลุ่มพันธมิตรรัสเซียเกาหลีเหนือในการที่จะแจ้งกฎการใช้นิวเคลียร์ พร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีอิสราเอล การประกาศครั้งนี้ของอิหร่านแสดงให้เห็นอีกชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า ประเทศที่มีการปกครองผู้นำสูงสุดอย่างเกาหลีเหนืออย่างรัสเซียรวมถึงอิหร่านเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ตลอดเวลา ถ้าเผื่อเขามีอุปกรณ์พร้อมรบ สถานการณ์ที่อิหร่านตอนนี้ประกาศที่จะโจมตีอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งในการตอบโต้การที่อิสราเอลโจมตีเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พร้อมกับการที่อิหร่านประกาศกร้าวในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธหนักล่าสุดที่อิหร่านมีการประกาศ พร้อมกับการใช้อาวุธที่ไม่เคยใช้มาก่อน มันแสดงออกชัดเจนแล้วนะครับว่า สงครามในตะวันออกกลางพร้อมที่จะระเบิดความรุนแรงเพิ่มขึ้น การมาของ B-52 ของอเมริกาถึง 3 ลำนี่นะครับทำให้ความรุนแรงตะวันออกกลางวิ